ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ สี่สิบหก ตารางวา อยู่ในตำบลวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา การเดินทางสามารถเข้าได้จากทางถนนมิตรภาพ โดยห่างจากถนนมิตรภาพเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้น และยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน เอ็ม หก กรุงเทพนครราชสีมา ที่เปิดใช้ชั่วคราวอยู่ณขณะนี้ โดยใช้ระยะเวลาเดินทางเพียง ยี่สิบ นาที ตลอดเส้นทางการเดินทางจากถนนมิตรภาพมาถึงที่ดินนั้น เป็นถนนลาดยาง บนถนนหลวงชนบทที่สามารถวิ่งทะลุไปยังถนนธนรัตน์ได้ และยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในตำบลวังไทร อย่างเช่น my ozone ที่ห่างออกไปเพียง หกจุดห้า กิโลเมตร ร้านอาหารชื่อดัง ร้านบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ ที่ห่างออกไปเพียง ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ร้านคาเฟ่มะเขาใหญ่ ขามเขาใหญ่ ที่ห่างออกไปเพียง สิบหก นาทีเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้ติดถนนหลวงชนบท โดยมีหน้ากว้างประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตร หากเรายืนอยู่บนถนน แล้วหันหน้าเข้าแปลงที่ดิน ทางฝั่งทางขวามือไล่ไปจนสุดท้ายที่จะติดคลองน้ำยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร โดยคลองน้ำนี้จะเรียกว่าคลองหินลับหรือฝายบ้านป่าอ้อยก็ได้ ส่วนทางฝั่งซ้ายของแปลงที่ดินก็จะติดกับทางสาธารณประโยชน์และลำรางสาธารณประโยชน์ด้วยเช่นกัน และหากมองไปทางด้านหลังท้ายแปลงที่ดินก็จะเห็นวิวเขาได้อย่างชัดเจน ทำให้บรรยากาศของที่ดินแปลงนี้เหมือนเป็นเกาะส่วนตัวที่มีน้ำล้อมรอบอยู่บนพื้นที่เขาใหญ่ ใกล้แหล่งน้ำขนาดนี้มั่นใจได้ว่ามีน้ำใช้ตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับทำบ้านพักส่วนตัว รีสอร์ท หรือโครงการจัดสรรแบบลักชัวรี่ เพราะอาณาเขตพื้นที่รายล้อมไปด้วยน้ำ และยังอยู่ในเขตชุมชน ซึ่งทำให้ที่ดินแปลงนี้ไม่เปลี่ยวจนเกินไป และไม่แออัดจนเกินไป มีความเป็น privacy สุดๆ น้ำและไฟเข้าถึงเข้าออกได้สะดวกสบายด้วยถนนลาดยาง สามารถเดินทางไปได้ทุกที่ในเขาใหญ่ได้อย่างแน่นอน ที่ดินแปลงนี้ราคาไร่ละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท โดยมีพื้นที่ครอบครองสิทธิ์จริงทั้งหมด สามสิบสาม ไร่ สาม งาน สิบเอ็ด ตารางวา เพิ่มมาจากโฉนดประมาณ สอง ไร่เศษ หากลูกค้าหรือนายหน้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ตามข้อมูลที่ผมทิ้งไว้ในท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ